สวัสดีครับ วันนี้ผมมีท่าออกกำลังลมปราณมาฝากกันครับ ออกกำลังลมปราณท่านี้เรียกว่าสุริยเพทา ประโยชน์ของมันก็คือจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้น ซึ่งจะทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น การเผาผลาญดีขึ้น ภูมิคุ้มกันได้รับการกระตุ้น สุดท้ายก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวาและมีอายุยืนยาวมากขึ้นนั่นเองการทำสุริยเพทาคือการทำให้ลมหายใจเข้าทางรูจมูกขวาแล้วออกทางรูจมูกซ้าย โดยเราจะใช้นิ้วนางด้านบนนะครับ ตั้งแต่ข้อสุดท้ายขึ้นไป ในการปิดรูจมูกซ้ายช่วงหายใจเข้า แล้วนิ้วโป้งนะครับ เหมือนกันครับ ตั้งแต่ข้อสุดท้ายขึ้นไป ปิดรูจมูกขวาในช่วงหายใจออกนะครับ ตรงกลางระหว่างหายใจเข้ากับหายใจออก เราจะปิดทั้งสองรูจมูก เพื่อที่จะกลั้นหายใจนะครับ ระยะเวลาของการหายใจในการทำสุริยเพทานั้นนะครับ ระหว่างเข้ากลั้นออก ให้มีความยาวในอัตราส่วน 1 1 2 นั่นหมายความว่าหายใจเข้าสมมุติว่านับ 5 นะครับ กลั้นหายใจก็กลั้นไว้นับ 5 เหมือนกัน แล้วหายใจออกก็ยาวหน่อยคือนับ 10 อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้มือซ้ายเนี่ยนะครับ เราจะทำเป็นสุริยมุตรา ก็คือเอาปลายนิ้วนางเนี่ยนะครับ มาจรดไว้ที่โคนนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยนาบกับนิ้วนาง จนกระทั่งถึงข้อล่างนะครับของนิ้วนาง 3 นิ้วที่เหลือพุ่งตรงไปนะครับ แล้ววางไว้ที่หัวเข่าซ้าย หลังจากนั้นอย่างที่เรียนเลยครับ นิ้วนางข้างขวานะครับ ปิดรูจมูกซ้าย หายใจเข้า กลั้น ปิด2รูจมูก นางเปิดซ้ายหายใจออก ยาวเป็น2เท่านะครับ เสร็จแล้วปิดนิ้วนางเปิดนิ้วโป้ง เข้า กลั้น นางเปิดซ้ายหายใจออก อย่าเกร็งคอ อย่าเกร็งบ่า อย่าเกร็งไหล่นะครับ ให้สบายสบาย ปิดนิ้วนางเปิดนิ้วโป้งหายใจเข้ากลั้น เปิดนิ้วนางออก นางปิดโป้งเปิดเข้า กลั้น นางเปิดออก นางปิดโป้งเปิดเข้า กลั้น นางเปิดออก พัก เข้าจมูกสูด ออกปากเป่ายาวๆ ถ้าเราเริ่มทำเราจะเริ่มทำสักประมาณ5ครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปถึง10ครั้งขึ้นไปถึง15ครั้งได้เลยครับ1เช้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราทำท่านี้นะครับเพื่อเป็นการ warm up ร่างกายเพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่น ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้แน่นอนครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพอาหารการกินการออกกำลังกายและโยคะกับครูอ๊อฟนะครับ และสำหรับท่านที่สนใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสักคลิปหนึ่งรวมไปถึงได้ร่วมสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและได้รับสิทธิพิเศษจากสินค้าแบรนด์ใส่ใจ ขอเชิญสมัครเข้ากลุ่มอายุยืนไปด้วยกันตามรายละเอียดที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับสวัสดีครับ